เที่ยวคนเดียวเทวาศรมหัวหิน
มาตามหาหัวใจในโรงแรมสุดหรูที่หัวหินครับแคปชั่นเลี่ยนมาก <laughs> นี่คือหนึ่งในโรงแรม checklist ของผมที่ต้องมาในชีวิตนี้ครับ เดินทางมาถึงก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีด้วย welcome drink ครับ แต่ตอนที่ผมมาห้องยังไม่พร้อมครับ ทางโรงแรมก็เลยมีอาหารรับรองมาให้ ยังไม่เจอที่ไหนให้บริการดีขนาดนี้ รอไม่นานห้องผมก็พร้อมแล้วครับ ผมพักในห้องหมายเลข 26 เป็นห้องเริ่มต้นครับ ชื่อว่า Seaside Deluxe ครับแค่ห้องเริ่มต้นก็ 50 ตารางเมตรแล้วครับ ใหญ่มากอะแล้วสไตล์ของเทวาศรมใน location หัวหินนะมันจะดูเป็นวังที่มีความวินเทจครับ เห็นห้องน้ำเปิดโล่งอย่างนี้จริงๆ สามารถสไลด์กำแพงมาปิดได้ครับ แต่ผมมาคนเดียวก็เปิดไปเลย มินิบาร์ในตู้เย็นที่นี่กินได้หมดเลยครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เปิดมาก็ยังมีผลไม้ต้อนรับอีกครับ กินไม่ไหวแล้วช่วยด้วย พาไปชมวิวของห้องนี้กันครับ ทุกห้องของโรงแรมนี้เป็นวิวทะเลหมดเลยครับ เห็นอะไรไหมครับ มันคือต้นหัวใจครับ เคยเห็นแต่ในรูป แต่พอมาดูของจริงแล้วมันสวยจังเลยครับ ลงไปเดินเล่นกันดีกว่าครับ ที่นี่เป็นโรงแรมที่มีต้นไม้เยอะมากเลยครับ ถ้าถามว่าสถาปัตยกรรมหัวหินมันควรเป็นยังไง ผมว่าที่นี่มันคือคำตอบครับ รู้สึกอยากขับรถโบราณเพื่อมาเที่ยวที่นี่ครับ มัน feel นั้นเลยอะหาดทรายหน้าโรงแรมเขาขาวสะอาดมากเลยครับ ตอนเย็นผมไม่อยากออกไปไหนแล้ว เพราะว่าที่นี่เขามีห้องอาหารฟิวชั่นด้วยครับเขามีค็อกเทลและม็อกเทลให้ฟรี1แก้วนะครับจำกัดเวลานะ สั่งอาหารก็จะมี appetizer มาให้ ผมสั่งเป็นสลัดส้มสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็สเต๊ะไก่ครับ ทุกคนครับมันอร่อยมาก ไก่อย่างนุ่มอะกินเสร็จผมก็มาเดินเล่นที่แจ๊สบาร์ครับ แล้วแบบเฮ้ยผมชอบดนตรีแจ๊สเหรอที่นี่มันดีจังเลยอะฟังเพลินมากเหมาะกับสถานที่ตรงนี้เลยครับมืดแล้วก็ขึ้นห้องไปฟังเพลงต่อครับเขามีลำโพง Bose มาให้ด้วยครับ เปิดเพลงคลอเบาๆนอนแช่น้ำอุ่น โอ้โหโคตรดีอะนอนหลับไปตื่นมา วันนี้อากาศดีมากเลยครับ เลยลงไปเดินเล่นที่ชายหาดชอบความสงบของที่นี่จัง แล้วก็ขึ้นห้องมาชงกาแฟครับที่นี่เขาให้เป็นกาแฟแคปซูลมาจิบเสร็จถึงเวลากินข้าวเช้า ผมมาเคยไปเทวาศรมพังงามา2ครั้ง ชอบอาหารเช้าเขามากก็เลยคาดหวังกับที่นี่เช่นกันครับซึ่งก็ไม่ผิดหวังเลยครับแม้จำนวนห้องจะน้อยกว่าพังงาแต่ความหลากหลายของอาหารเนี่ยมีให้มาเยอะจนกินไม่ถูกเหมือนกันครับอร่อยด้วยสวยด้วย ที่ประทับใจก็คือ staff โรงแรมทุกคนครับบริการดีมากครับตอนเช็คเอาท์มีที่คั่นหนังสือมาให้ด้วยครับเป็นการปิดทริปเที่ยวคนเดียวหัวหินที่ดีของผมเลยครับลงคลิปเที่ยวเต็มไว้แล้วนะครับไปดูกันได้